พี่น้องเห็นไหมครับที่ผมถืออยู่นี่เป็นใบเอียง นะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นใบอะไร นะครับเนาะ นอกจากมีสรรพคุณนะครับผม ทางโภชนาการแล้วรับประทานได้แล้วนะครับ ยังเอามาทำเหยื่อตกปลาได้พร้อมปาดติเทอพี่น้องเอ้ย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวรอกล่างของผมทุกคนนะครับมาพอผมเช่นเคยนะครับเนาะในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปตกปลาแบบชิวๆอยู่คือเก่านะครับเนาะพักผ่อนในจักหน่อยนะครับเดี๋ยว แมตช์หน้าแมตช์ต่อไปก็คงจะได้ลุยกันเต็มที่นะครับเนาะพี่น้องเห็นไหมครับที่ผมถืออยู่นี่เป็นใบเอียง นะครับบางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นใบอะไร นะครับเนาะ เขาเจ้าเอิ้นใบผงชูรสครับพี่น้อง นี่ผมจะเอามาเห็นอย่างครับพี่น้องสงสัยไหมว่า ใบผงชูรสนะครับนอกจากมีสรรพคุณนะครับผม ทางโภชนาการแล้วรับประทานได้แล้วนะครับยังเอามาทำเหยื่อตกปลาได้พร้อมปาดติเทอพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาละพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะใส่ใบผงชูรสนี่แหละครับ นะครับปั่นให้ละเอียดนะครับเนาะโดยใช้เครื่องปั่นนี่แหละครับพี่น้องครับเครื่องปั่นของผมนี่ละนี่เนาะนี่ นะครับ ปั่นเข้ากับ รำคั่วนะครับคั่วหอมนะครับเนาะแล้วก็แค่ขนมปังนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนหลักๆก็คือ ใบผงชูรสครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันใส่เหยื่อใบผงชูรสมาติดตามรับชมมึงว่าปลายังจะกินเหยื่อนี่แน่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำเหยื่อกันปั๊บนึงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นใบผงชูรสนะครับเนาะ นอกจากเอาไปใส่ตกปลาได้แล้วนะครับเนาะเราก็ใส่ใบผงชูรสเนี่ยครับเอาไปผัดก็ได้นะครับเนาะ เจ้าเนี่ยครับ ส่วนที่มันเป็น เนี่ยครับยอดนะครับเนาะ ผัดน้ำมันหอยนะครับแท่น คะน้าก็ได้ครับแซ่บแซ่บครับพี่น้องครับนี่ นะครับเนาะแต่ผมจะเอาส่วนใบนะครับ ใบแก่นะครับใบแก่ใบอ่อนได้หมด นะครับเนาะเอา ไปทำเป็นเหยื่อได้ นะครับเนาะ พี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาหลายนะครับเนาะล่ำนี่ผมคั่วเรียบร้อยแล้ว นะครับคั่วหอมนะครับอย่างดีเลย นะครับ สัดส่วนนะครับอัตราส่วนที่ใส่ก็คือ1 1 1 3อย่าง นะครับเนาะจะมีใบผงชูรสนะครับผมรำคั่วนะครับผมแล้วก็ขนมปังนะครับขนมปังนี่ก็เป็นขนมปัง โรงงานหรือว่าจะเป็นขนมปังย่างอื่นก็ได้ครับพี่น้องครับนะครับเราใช้1 1 1นะครับผมอัตราส่วนเท่ากันหมดเลย นะครับเนาะแล้วก็ลงเครื่องปั่นเลยครับพี่น้องครับนี่ ลงเครื่องปั่นเลยนะครับ แต่ ถ้าพี่น้องอยากให้มันละเอียดก็ อยากให้ใบผงชูรสละเอียดกับเด็ดก้านเด็ดอะไรออกนะครับนะให้เหลือแค่ใบนะครับ มันจะละเอียดดีนะครับเนาะ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ นี่ง่ายๆปั่นเลยครับ ปั่นให้ละเอียดนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เอาปั่นให้เข้ากันหมดเลยนะครับผม นะ สักพักหนึ่งมันจะเขียวคือจังขี่แมงบงนะครับพี่น้องครับ <laughs> ก็กินนี่สุดยอดเลยครับนี่ โอ้นี่ครับพี่น้องครับปั่นแล้วนะครับเนาะ โอ้เป็นเขียวเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนาะพี่น้องจะมีความสามารถปั่น ให้ละเอียดได้นะครับ เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเนาะ เนี่ยครับพี่น้องครับ ยิ่งเอาไปหมักนะครับ ข้ามคืนผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับนี่กินมันจะได้เข้ากันหมดนะครับเนาะแต่มื้อนี้ฟ้าวครับพี่น้องครับบ่มีหยังเฮาเองสิละปั่นแล้วก็ไปตกเลย นะครับเนาะโอ้ นะครับนี่ปั้นเป็นตะกร้อยังได้เลยครับนี่ นะครับ ปั้นใช้ตกแบบตะกร้อหน้าดินยังได้เลยครับนี่ นะครับ เป็นปั้นเลย นะครับเนาะการแตกตัวก็ดีครับนี่ นะครับบ่จับเป็นก้อนเหนียวนะครับเนาะ โอ้เอาพี่น้องจะเอาไปตกแบบตะกร้อก็ได้นะครับเนาะลองเบิ่งแต่มื้อนี้ผมจะเอาไปตกแบบชิงหลิวนะครับ ธรรมดานี่ครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะการปั่นเหยื่อของเรานะครับ ผมนะ มื้อนี้ผมจะเอาไปตกแบบชิงหลิวธรรมดาง่ายๆนี่แหละครับนี่นะครับ บีบใส่ตัวเบ็ดเลยนะครับเนาะ จะใช้เบ็ด ตะขอแบบเล็กๆนะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับ ไปพ้อกันอยู่ไหมนะครับ ว่าจะเป็นปลาอย่างมากินเหยื่อนี่แน่นะครับเนาะโอเค พร้อมแล้ว พ้อกันอยู่ไหมครับพี่น้องครับอ้าวพี่น้องครับ มาหอดหมายแล้วนะครับเนาะ เป็นสวนลำไยครับพี่น้องครับสวนลำไยของปูนี่แหละครับ อ้าวนี่เป็นสวนลำไยนะครับเนาะแล้วก็ ปลาขุดสระไว้แล้วก็บ่ได้เลี้ยงมันนะครับ พี่น้องครับ บางที่มันก็เข้ามาจาก น้ำท่วมแน่เนาะครับเนาะ มาน้ำคลองน้ำหยังแน่แล้วก็มาอยู่สระนี่นะครับเนาะส่วนมากก็จะเป็นปลาดุกปลาหมอปลานิ่นครับพี่น้องครับ เอา มาลองเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่เหยื่อนะครับเนาะ เหยื่อที่เตรียมมากอะนี่แหละครับ นี่ ใบผงชูรสนะครับเนาะแล้วก็ ไอ้ ขนมปังแล้วก็ล่ำครับ มี3อย่างนี่ เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ แค่นี้ เนาะครับเนาะเอาโอเค เดี๋ยวหาผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนอกจากเป็นปลายังมากินของเขาเนี่ยก็คอยติดตามรับชมนะครับเด้อ พี่น้องครับจะตกแบบชิงหลิวนะครับเนาะนี่ละทุ่นธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ตะขอหน่อยๆแล้วก็บีบเหยื่อลงไปนี่จับจีบบีบตูดนะครับเนาะเอาเดี๋ยวมารับชมกันนะครับนี่ <laughs> เหยื่อใบผงชูรสนี่เอาลงไปเลย ใบผงชูรส ขนาดคนยังกินได้ครับพี่น้องครับปลาก็ต้องกินได้คือกัน ตอดแล้ว ตอดแล้วโอ้โห <laughs> ปลาเลี้ยนนี้ <laughs> นี่เอาแล้ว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  ไปแล้วนี่ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับนี่มาแล้วตัวแรกครับพี่น้องเอ้ยตัวน้อย เดี๋ยวเราหาตัวใหญ่ๆก่อนนะครับเนาะ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยไปแล้วโอ้ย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 อย่าโอ้ยอย่า
สวิงสวิง
โอ้ยอย่าสวิงมาสวิงมาสวิงมาโอ้โหโอ้โหดูดูท่านผู้ชมดูดูดู นี่ครับพี่น้องครับโอ้ ใช้ได้ครับพี่น้องอันนี้ใช้ได้อยู่ รุ่นฝ่ามือขึ้นนะครับพี่น้องครับโอเค เดี๋ยวขั้นได้หลายๆครับเดี๋ยวเราเอาไปทำเมนูนะครับเนาะโอเคไงเรือมันหมานนี่เหยื่ออะไรวะ <laughs> ลืมเหยื่อไอ้ใบ อะไรวะใบผงชูรส <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ เอาเหยื่อใส่นะครับเนาะจับจีบบีบตูดง่ายๆเนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นเหยื่อ ที่เราสามารถทำได้เองหาได้เองนะครับจากแหล่งธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ครับ ใบผงชูรส <laughs> ปลากินสิผมล้นบ่เนาะใบผงชูรสนี่ <laughs> เดี๋ยวน้องนี่ นะครับ เด้อ อาจจะใส่เวลาสักนิดนึงนะครับเนาะ ว่าป่ามันจะเข้ามาหาเหยื่อ มึงทุ่นครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ ปั๊บนี่ทุ่น ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนี่ มีปลาเล็กปลาน้อยมาตอดจับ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 อยู่ครับพี่น้องครับนี่ นี่เอาแล้วเอาแล้วตอดแล้ว ตอดแล้ว นั่น นั่นตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ กันทุ่นจมหมดแล้วครับทุ่นไหลพุ่นไปหมดละ วัดทันที นั่น เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ววัดโอ้ย ห้าแดกดัก <laughs> เอาย้อนเรื่องไปไหม นี่เห็นไหมครับนี่ นี่นี่นี่อยู่นี่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ย้อนปุ๊บมีอาการปั๊บ เดี๋ยวบัดที่นี่ปล่อยมันไปยาวๆเลย ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว เล่มเล่ม เล่มเรื่อยๆครับ กินทำไมห้าแดกดักห้าอยู่สิ้น เอาแล้ว ตอดแล้ว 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 เป็นปลาน้อยครับมาตอดมาเล่มอยู่นี่ขั้นปลาใหญ่มันไปแล้วครับ เป็นปลาใหญ่นี่ลากไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ โอ้ย หาแดกดักตัวซ้ำ2 นิ้วนี่ <laughs> เอาปล่อยก่อนนะครับเนาะหาตัวยังไงครับพี่น้องครับ ไม่ จม ไม่ ต้องหาตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ หาตัวใหญ่ๆไปทำเมนู อาจจะทอดกรอบอาจจะปิ้งต้ม ได้หลายอย่างครับเดี๋ยวจะ ให้พี่น้องไปติดตามเบิ่งครับว่าจะเป็นเมนูอย่างนะครับเนาะแต่ตอนนี้หาผลงานให้ได้หลายๆก่อน ไปแล้วไปแล้ว หุย ตัวซ้ำสองนิ้วอีกแล้วเฮ้ยเนาะหาตัวใหญ่ยากๆครับพี่น้องครับ กินแล้ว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  มาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งตัวปลาโอ้โหพอได้อยู่ด้วยนี่ <laughs> มาพี่น้องครับเดี๋ยว ง่ายจากหม่องพุ่นนะครับเนาะเดี๋ยวมาแถวแถวปลาไอ้ เขาเอิ้นว่าผักกันจ่องนะครับเนาะ นี่ เห็นมันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บอยู่นี่อาจจะเป็นปลาดุกก็ได้ครับพี่น้องครับนี่เห็นมาตกหมองนี่ร่องเบิ้งเนาะครับเนาะบัดทาได้ปลาใหญ่ เอาแล้วโอ้ โห ใหญ่อยู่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 โอ้พี่น้องครับเอาพี่น้องครับใหญ่ แม่นอีหลีครับปลาใหญ่มันอยู่แถวนี้อ๋อ โอ้ เอายะ เอาแล้วตอนนี้โอ้ยใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยยะ เดี๋ยวกัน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 เดี๋ยวกลับกล่องให้เบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ <laughs> มาแล้วใส่กำลังงามครับกำลังเป็นตะแซ่บกำลังทอด ได้สำบายปิ้งได้สำบายเลยครับนี่นี่ ยางามๆครับพี่น้องครับ มันเยอะนี่เยอะนี่สุดยอดสุดยอดสุดยอดอุ้ยอุ้ย ไปแล้ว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  ตับนี่นี่แน่ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา เอา นี่มาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะไปทำกินละนะครับเพราะว่าพูดครับพี่น้องครับเบื้องฟ้า นะครับมาแล้วฝนจะมาแล้วนะครับเนาะมืดมาแล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ วันอาทิตย์ที่7นะครับเนาะ ข่าวพยากรณ์อากาศว่ามืออื่นครับ วันจันทร์ที่8นะครับเนาะพายุเข้าทั้งภาคเหนือนะครับอย่างหนักเลยนะครับอันนี้ทาอยู่สวนลำไยนะครับเนาะเป็นสวนลำไยปูครับ อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวมื้อหน้าจัง มาตกเอาผลงานหลายๆก่อนนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาเบิ่งป่าครับพี่น้องครับ มาเบิ่งป่าก่อน ตียะตียะพอแล้วเอาพ่อกินพ่อ พี่น้องครับนี่ป่าที่ได้นะครับเนาะเอาพ่อกินพ่อกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปทำเมนูกันเดี๋ยวฝนฟ้ามันจะมานะครับเนาะโอเคได้เวลาเข้าครัวฮ่าฮ่าครัวรอกลั่นลุย เอาพี่น้องครับ เวลาผ่านไปนะครับแป๊บเดียวครับพี่น้องครับ สุกแล้วนะครับเนาะ ปลาที่เฮาได้มานะครับแต่ลุงหน่อยก็ไปตกมาอยู่นะครับลุงหน่อยโชว์ปลานะครับโชว์ปลานะครับโชว์ปลาหน่อย <laughs> เป็น เหยื่อของ ใบผงชูรสนะครับ <laughs> ผู้ใดตกก็ได้ครับนี่ นี่ปลานิ่นนะครับเนาะ
ปลานิล
นะครับ เหยื่อใบผงชูรสนะครับเนาะเอาโอเคพี่น้องนะครับขอบคุณลุงหน่อยครับผมเอาละ ลุงครับเอาละครับพอละ <laughs> มากินปลาวันนี้ <laughs> มากินปลาไปล้างมือกัน <laughs> เดี๋ยวเอาลุงหน่อยไปล้างมือกันนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับ นี่จะเป็นเครื่องเคียงนะครับเนาะน้ำจิ้มนะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะเอา น้ำจิ้ม แบบไหนก็ได้แล้วแต่พี่น้องมักอันนี้จะเป็นรสออกเปรี้ยวหวานนะรสยำนะครับเนาะ เนี่ยน้ำจิ้มนี่จะใส่เป็น ยำสมุนไพรก็ได้ครับทอดปลาสมุนไพรประมาณนี้นะครับเนาะออกจะเปรี้ยวๆหวานๆนะครับเปรี้ยวนำหวานตามนิดนึง นะครับพี่น้องครับแล้วก็เครื่องเคียงครับพี่น้องครับโอ้โห มีหลายอย่างครับ
โอ้ยแซ่บ
นุ่งหน่อยนุ่งหน่อยนี่
แซ่บ
อันนี้เป็น ไอ้ปลาหมึกแห้ง ใบมะกรูดทอด
มาไกลเนาะ มาทะเลนู่น
<laughs> ถั่วลิสงทอดนี่ กุ้งฝอยนะครับผมแล้วก็พริกนะครับพริกแห้งทอด ได้เวลาแล้วครับลุงหน่อย <laughs> ขอมัมขอสแต็กแดกตับก่อนครับพี่น้องครับวันนี้เอา ทอดมากรอบๆใหม่ๆครับพี่น้องจิ้มก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะเอาไปราดทั้งโตแล้วก็ได้แต่ผมขอแบบกินเต็มปากเต็มคำครับเนี่ย เข้ามาดูได้ครับนี่ น้ำจิ้มมันแซ่บครับ หวานเปรี้ยวนำ เนาะ กินได้ทั้งกระดูก
แคลเซียม แคลเซียมสูงแคลเซียม แคลเซียมสูง
โอ้หอดได้ล่ะ งามมากครับ นี่มาบัง บัง นี่ นี่เหลืองอลาม ปลาใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ย นี่กินจังสิก็ได้นี่ นี่ นี่
โอ้โห
กินเป็นเมี่ยงคำ
ไฟลุกวาบวาบเลยไฟลุกเลย
กินเป็นเมี่ยงคำก็ได้ครับ นี่พี่น้องครับนี่ มา ทางตรงไปต้องอ้อมเข้าปากสวบ แกม สุดยอด
แซ่บ แคลเซียมสูง
คุณน่ะ ปู นั่งหัวเราะอยู่ กินก็ กินก็ บอกกิน <laughs> มักบ่ป่า มักก็
มันกินถึงวัน
มักกินถึงวันกินถึงวันก่ายแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวส่วนตรงนี้นะครับเขาก็ ชื่นชมกับผลงานไปเรื่อยๆกินไปแซ่บไปนะครับเนาะ ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับอยู่บ้านตกปลานะครับเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไป อ่างต่างๆนานา ตีปลาช่อนล่อปลาจะโดก็ว่ากันไปนะครับเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมกินแซ่บๆนัวๆนะครับเนาะฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ช่องรอกลั่นคันโก่งกันด้วยนะครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่นะครับเนาะ โอ้ยแซ่บ <laughs> โอเค ลำลาไปก่อนขอบคุณลุงหน้าครับผม
ครับผมครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าต่อมาทุกครั้งขอทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งกันทุกคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แน่